สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปลูกทุเรียนในนาข้าวนะครับ ไม่ได้พบกันนานมากนะครับ ก็จะประมาณถ้าเริ่มจากการปลูกเมื่อปีที่แล้ว ก็ช่วงประมาณนี้ครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ถือว่าครบรอบประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็เลยอยากถือโอกาสนี้มา ชมต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ชมต้นทุเรียนนะครับ ปลูกในนาข้าวด้วย แล้วก็ข้างบนบ้านด้วยนะครับ อ่าไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันนะครับ ข้างบนนี้จะปลูกประมาณสิบต้นนะครับ อันนี้ต้นแรกนี้ก็จะให้เห็นว่าต้นที่มันเคยมีปัญหา ที่ว่าใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ มันอยู่ใกล้คนนะครับ แล้วก็ทำการล้างรากมันนะครับ ไม่ตายนะครับ แต่ว่า เนื่องจากระบบรากเสียหายนะครับ การเจริญเติบโตอาจจะไม่ดีมากนักนะครับ สังเกตก็จะจะมีระบบกิ่งก้านที่ไม่ไม่แข็งแรงมากไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับต้นที่ปลูกพร้อมๆกันนะ แต่ต้นนี้ซื้อมาก็เป็นต้นใหญ่พอสมควรนะฮะ จะมีระบบราก ที่ ลอยขึ้นมาบนดินนะฮะ ผมพยายาม ไม่ค่อยได้ให้พวกปุ๋ยอะไรมากแล้วฮะ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโตช้านะถ้าเทียบกับต้นที่ ต้นเล็กกว่านี้นะครับนะมาดูอีก สองสาม ต้นที่ที่เปรียบเทียบกันนะ ต้นนี้จะเป็นปลูก เป็นต้นเล็กนะครับ เล็กกว่าต้นที่ที่ให้ดูตะกี้นะครับ แต่ว่ามีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีนะครับ โตโตมากโตเร็วนะฮะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีร่มนะฮะ จะแดดนะฮะ แดดจัดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันพัฒนาการของต้นไม้มันค่อนข้างจะดี ดูลำต้นนะฮะ ถ้าเทียบกับนิ้วมือนะครับ นิ้วโป้งผมนะ มันจะใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยนะ นะครับ กิ่งก้านก็สวยนะ แต่ใบจะเล็กถ้าเทียบกับที่อยู่ในร่มๆนะฮะ ยอดก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันอีกต้นหนึ่งที่ปลูกพร้อมๆกันนะฮะ นะครับ ตัวนี้กำลังผลัดใบนะครับ ใบก็จะเยอะนะครับ อ่าก็ร่วงไปบ้างนะฮะ มีร่วงไปบ้างละนะครับ อันนี้เราน่าจะเป็นรากราก รากของต้นไม้นะครับ รากของทุเรียนครับ จะลอยๆนะครับต้นนี้ก็จะประมาณสัก ใหญ่กว่าโป้มือขึ้นมานะฮะลำต้นนะครับ แต่ดูข้างล่างบางต้นที่อยู่ในนาข้าวเนี่ยจะลำต้นจะโตกว่านี้นะ นะครับ บางต้นจะโตเร็วกว่านี้นะฮะแต่ว่าใบจะเล็ก สังเกตว่าที่ที่มีแดดจัดๆเนี่ยต้นไม้ตัวลำต้นมันจะเล็กนะเออลำต้นจะใหญ่แต่ใบเล็ก แต่ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยใบจะใหญ่ แต่ลำต้นจะค่อนข้างโตช้านะครับ ก็แปลว่าเออมันอาจจะ ใบอาจจะร่วงช้านะครับทำให้ใหญ่นะฮะ แต่ว่าลำต้นอาจจะไม่โตมาก อันนี้อยู่ในร่มนะฮะ ต้นนี้อยู่ในร่มนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนบ้านนะ นะ แต่ก็แตกยอดดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก พวกปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ฮะ ดินก็ตอนนี้หน้าฝนก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับ สังเกตว่าก็จะมีดินก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างร่วนนะครับ ต้นไม้ก็โตไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ ก็ค่อนข้างดี มาอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างบนนะ ในใกล้ๆคอกไก่นะ นะครับ ตอนนี้โอเคนะครับ ก็แตกยอดแตกใบใหม่นะครับ ยอดกำลังออก ลำต้นก็จะประมาณเฉลี่ยสักประมาณโตกว่าหัวแม่มือนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆก็จำต้นจะประมาณสักนิ้วก้อย นะครับ ความสูงก็ไม่สูงขึ้นมากนะฮะ ปีหนึ่ง นะครับ เนี่ยก็เป็นบางต้นก็ไม่สวยนะ อันนี้เป็น <coughs> เหลืองๆเนี่ย อ่า อ่า มี มีใบแห้งด้วย อันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าจะอยู่อีกนานไหม นะครับ ต้นนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับ ไม่ใช่หมอนทองนะ นะครับ อ่า มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ยังดูดีครับ นะครับ ประมาณปีหนึ่ง ข้างบนนี้ก็จะใกล้คนหน่อยนะครับ ก็จะดูแลได้ใกล้ชิดหน่อย นะครับ แต่ดูในร่มมันก็จะใบใหญ่นะ จะมีใบใหญ่นะครับ มาดูอีกสักต้นสองต้นนะครับ ข้างบนเนี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งก็อยู่ในร่มเหมือนกันนะ อยู่ในร่มเหมือนกัน ใบกำลังแตกยอดเหมือนกันนะครับ ใบไม่เยอะนะครับ แต่ก็ใบใหญ่นะ ตรงนี้ก็จะใต้ร่มไม้นะครับ อาจจะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ช่วงหน้าฝนก็น้ำเยอะหน่อยนะครับ อ่า มาดูอีกต้นหนึ่งครับ อ่า อันนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่ในร่มเหมือนกันนะครับ กำลังจะแตกยอดใหม่นะครับ ก็จะประมาณสักปีหนึ่งนะครับ ต้นก็จะประมาณ เอ่อ โป้มือนะครับ นิ้วโป้ ครับ อ่ะ ไปดูอีกสักต้น ต้นสุดท้าย ต้นเล็กๆ <coughs> ที่เอามาปลูก ข้างบนนี้ก็จะ ส่วนใหญ่ก็ปลูก ไม้ผลนะครับ ลิ้นจี่บ้าง มะม่วงบ้างไว้กินนะครับ อ่า โอเคครับ <laughs> วันนี้ใบร่วงหมดแล้ว แต่ไม่ตายนะครับ ดูแล้วนะฮะ ยอดเยอะเลยนะครับ ต้นนี้ก็พร้อมๆกันกับต้นเล็กๆที่เป็นหลงลับแลนะครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นหมอนทองนะฮะครับแต่ใบร่วง อันนี้อยู่ที่สวนนะครับนี่ก็เป็นร่มเงาซะส่วนใหญ่ อ่ะมาดูในส่วนของ ที่อยู่ในนาข้าวบ้างนะครับ นี่สวนในนาข้าวเอ่อมันแฉะนะครับอาจจะไม่ได้ลงไปนะครับแต่ว่าจะถ่ายให้ดูในนาข้าวเป็นไงบ้างนะครับ ปีนี้ก็ทำนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังทำนาอยู่นะครับ นะ ดูภาพรวมก่อนนะนะครับ ปีนี้ไม่ได้ดำครับ ใช้หว่านนะครับประหยัดต้นทุนนะครับ อ่านี่ร่องร่องแรกๆร่องเดิมที่เรา ปลูกนะต้นต้นต้นจะใหญ่นะครับ มาเทียบกันแล้วอันนี้โคนต้นจะใหญ่กว่านะฮะ ครับต้นจะใหญ่กว่าครับในนาข้าวนะฮะ ครับมีต้นหนึ่งทางฝั่งทางนู้นใหญ่เยอะนะครับประมาณเท่ากับแขนเด็กนะฮะประมาณสักลำต้นเนี่ย น่าจะเป็นสัก อ่าสักสามนิ้วนิ้วมือนะ นะครับสองนิ้วสามนิ้วนะครับที่จะใหญ่กว่าข้างข้างบนนะฮะ ตอนนั้นก็จะเป็นมังคุดนะครับ อีกต้นตรงนู้นก็จะเป็นทุเรียนนะฮะ ดูซูมให้ดูนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ใช่นะครับ อ่า ก็จะมีทั้งสวยทั้งไม่สวยนะครับแถวนี้จะดูอันนี้แถวแถวนี้ปลูกตั้งแต่พร้อมๆกับ รุ่นแรกนะฮะตอนหลังที่เรามาทำคันคูขึ้นนะครับ ก็จะมีเสริมแถวที่ แถวที่เพิ่มเพิ่มมาตอนตอนหลังๆนะ ก็จะเป็นแถวนี้นะ ก็โอเคนะครับถ้าเทียบกับท่อน้ำที่อยู่ถัดข้างๆกันก็ลำต้นจะใหญ่กว่าท่อน้ำนะครับ อันนี้คือปลูกที่หลังนะ หลายเดือนเหมือนกันนะครับ อันนี้เกี่ยวข้าวค่อยปลูกนะฮะแถวเนี้ยตัวเนี้ยแถวเนี้ย จะมีจะหลังเกี่ยวข้าวนะครับ เนี่ย นะครับ แต่ต้นที่ก็มีตายบ้างเหมือนกันนะฮะ เถิบไปนิดนึงก็จะไม่ตายก็อาจจะมีบางส่วนก็ไม่ไม่ค่อยสวย ที่ส่วนปลายๆเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าน้ำไม่ค่อยดีนะน้ำไม่ถึงนะครับน้ำไม่ค่อยดีแต่ช่วงหน้าแล้งมันจะ อ่า ไอตัวแรงดันน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยถึงส่วนปลายเท่าไหร่นะ แต่ที่ที่นี่ก็จะมีต้นหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว เราปลูกไอตัวต้นเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยต้นส้มโอมันโตเร็วกว่าเพื่อนครับ สังเกตว่าเออต้นที่มันโตที่สุด ในสวนเนี่ยจะเป็นต้นส้มโอนะฮะ นะถ้าดินที่นี่ก็คงน่าจะเหมาะกับต้นส้มโอ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง นะครับ ครับอันนี้ก็คือภาพรวมให้ดูนะครับทั้งหมด ลงไปดูข้างล่างนิดนึงครับ หน้าแล้งก็จะมีปัญหาบ้างเรื่องน้ำบ้างนะครับ น้ำไม่พอนะครับ แต่ดูทั่วไปก็ยังดูดีครับ ยังดูดี ก็มีส่วนน้อยที่ตายไปบ้างนะครับ ไม่ใช่เพราะน้ำน้ำท่วมน้ำขังนะฮะ แต่เป็นเป็นหน้าแล้งที่มันแห้งนะครับ น้ำอาจจะไม่พอ นะครับ อ่ะวันไหนว่างๆเดี๋ยวผมพาเดินลงดูข้างล่างนะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ